น้องบอง
เอายาวขนาดไหนคะ
ง่วงจังเลยขอขอนอนตักแม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มาลงมา
แม่คะหนูฝันค่ะ
ฝันว่าไงคะ
หนูฝันว่าได้ของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ
ว้าว นี่ก็ใหม่แล้วนะคะ เนี่ยแม่ซื้อมาให้หนูใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ย อืม ดูสิ ยังมีอะไรอีก
หนูฝันว่า แม่ซื้อน้องบองให้หนูค่ะ
ลูกสาว อยากได้แต่ของเล่นเนาะ หนูทำตัวน่ารักไหมคะ พับผ้าเองไหมคะ
ค่ะ
พับค่ะ เก่งที่สุดเลย ได้ซื้อมาไหมเนาะ ซื้อหรือไม่ซื้อ น้องบองเหรอคะอ่ะหลับตาด้วย มือปิดตาไว้นะคะ แป๊บเดียว
แม่ซื้อให้จริงๆด้วย น้องบอง
มีกี่เพลงคะลูกดูสิ
สิบเพลงค่ะ น้องบอง บองพูดได้ด้วยเหรอ บองพูดได้ด้วย บองพูดได้ด้วยเหรอ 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 เต้นได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไหนแม่ขอพูดบ้างค่ะลูกอยากเล่นจัง บองเอ้ย เอาทำไมไม่พูดอ่ะ อับดุล เอา
พูดใหม่อีกครั้งครับแม่
น้องบอง พูดได้เหรอ น่ารักจัง วิ ต้องเอาใหม่ อ้าว <laughs>
บองพูดได้ด้วยเหรอ บองพูดได้ด้วยเหรอ บองน่ารักจัง พูดใหม่ บองน่ารักจัง อีกแล้ว
ลองใหม่ดูสิลูก ไหนลองดูซิช้าๆลูก
เอาความสั้นๆนะครับ
ครับ
ลูกตา
อ้วนเออ
ให้มันนั้นม้วนตัวไปมาแล้วก็อ้า ขอแบบไม่ม้วนตัวแล้วกัน บองน่ารักจัง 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 บอง
สำหรับคลิปนี้ พวกเรา ช่อง แม่เลี้ยงเดี่ยว Single Mom ขอลา เพื่อนเพื่อนไปก่อน ขอลาเพื่อนเพื่อนเอามาใกล้ๆแม่หน่อยค่ะลูก บองจ๋า บองจ๋า น้องบอง ขอลา ไปก่อน แล้วเจอ แล้วเจอ
แล้วเจอ
ไม่ไม่ได้เพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บายบาย